จริงๆมันไม่ต้องแก้ตรงนั้น
ครับต้องแก้
มันมันอยู่ที่ตรงที่รู้แค่นี้พอแล้วมันแก้แล้ว
อ๋อ ครับ
ไอ้ตอนที่เขาเลิกกดอ่ะ
ครับ
นั่นน่ะเขาก็แก้ทุกข์มันก็ไม่ทุกข์แล้ว
ใช่ใช่อาจารย์ มันคลายตอนที่เขาเอามือออก
มันก็คลายแล้ว
ใช่
ไม่ต้องไปตัดมันทิ้งอันนั้นไม่ใช่ตัวปัญหา
ครับโอ้โหแต่เขา
ไม่ใช่แก้ปัญหาตรงนั้น
แต่เขากดผมจนแบบอื้อหือมันจำเจ็บมากเลยอะ
นั่นแหละตรงนั้นน่ะก็รู้ทุกขเวทนาแค่นั้นนั่นน่ะเวทนาเป็นอะไรเป็นรูปหรือเป็นนาม
เวทนาเวทนาเป็นนามครับอาจารย์
แต่เมื่อกี้พูดถึงมันมีอีกอันคือรูปเป็นทุกข์
รูป ครับ
อ่ามันอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับมันคนละส่วนกัน
แต่เวทนาตัวนี้มันก็อยู่กับรูป
ครับ เวทนาตัวนี้อาศัยรูปเป็นทุกข์
ใช่เวทนาเขาเรียกเวทนาเสวยรูป
ครับ
นั่นแหละมันก็จะ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าหากว่าเราไม่รู้เป็นรูปเป็นนาม
ครับ
คือรู้โดยความเป็นเราเราเป็นทุกข์มันจะรู้อยู่ที่ใจ
แล้วมันจะรวมกันหมดเลยอะ
แต่ถ้า รูปเป็นทุกข์มันจะอยู่ที่หนึ่งความรู้สึกที่รู้เป็นนามธรรมอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ครับอาจารย์
เนี่ยคือเป็นวิปัสสนาตรงนี้แหละ
อ่าวันนี้ผมเห็นแบบนั้นครับอาจารย์
เออ ถ้าไม่เห็น มันรวมๆกันอยู่ก็คือเราเราเป็นทุกข์แล้วมันจะ
ครับ
ดิ้นรนกระสับกระส่ายกระวนกระวายอยากหาย
เพราะขนาดผมฟังอาจารย์แบบนี้ผมยังรู้เลยว่า ผมผมกำลังฟังอาจารย์อยู่ โดยที่นามเนี่ยทางหูเนี่ยเป็นรูปอะ
อ่า
รูปเสียงอะนามเป็นตัวรู้
ใช่ ใช่ก็เป็นแค่นี้แหละไม่มีมโนภาพอะไร
ครับ ไม่มีครับอาจารย์
เออตรงนี้ไม่มี
ยกเว้นตอน <laughs> ตอนเห็นจิตชักชวนนะอาจารย์คนคนละอย่างนะอาจารย์
<laughs> อ่า เพราะตรงนั้นมันมี สมาธิ
ใช่ใช่แล้ว
แต่ตรงเนี้ยไม่มี
ไม่มีเลยอาจารย์โอ้โหโดนมาตั้งขนาดนี้
เออ <laughs>
ผมไม่มีทางเกิดได้เลยอาจารย์
เออเนี่ยเนี่ยมันมันได้เรียนรู้ว่ามีสมาธิเกิดจากตรงนั้น
กลับไม่มีแล้วมันเป็นยังไง
อ่ามันต่างกันยังไง
ใช่
แล้วมันจะชัดเจน แม้เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องเวทนา ความรู้สึกที่รู้มันก็ชัดเจน
ครับ
มันจะชัดของมันเองอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะมีตัว ปาริหาริกปัญญามันจะเรียนรู้ สังเกตอะไรต่างๆมันนี้มันจะรู้มันจะชัดเจนของมัน
ครับ
นะฮะ
ใช่
ชัดเจนทุกขบวนท่านะทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
ใช่ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
ผมว่ามันร้อนตรงนี้ ต้องเปลี่ยน นะ
ผมว่าโชคดีผมว่าให้พรคนให้ให้ได้เจอสัตบุรุษผมก็เจอเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าผมอะ
อ่า อ่า
ผมน่าจะสร้างทางนี้มาผมเลยมาเจออาจารย์
อ่า
อาจารย์เป็นคนให้ปัญญาผม
แต่เมื่อกี้ท่านพูดว่าสัตบุรุษนั่นนะถูกแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นท่านพูดว่าสัตตบุรุษอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้วอาจารย์ ใช่ครับ ผมผมเปลี่ยนแล้วอาจารย์
เออ แต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจว่าจะพูดสัตตบุรุษหรือสัตบุรุษ
อ่า
ให้พูดว่าบัณฑิตเลยก็ได้ความหมายอย่างเดียวกัน
บัณฑิตไปเลยใช่ไหม อ๋อ จริง
คบสัตบุรุษหรือคบบัณฑิตความหมายอย่างเดียวกัน
ๆผม ที่ผมให้เขาอะ ความหมายของผมเนี่ยผมอยากให้เขาเจอพระพุทธเจ้าไงอาจารย์
อ่า
แบบ
จริงๆแล้วทุกคน
อย่างเดียวเลย
ที่ที่ปรารถนานะ
ครับ
ปรารถนาอยากจะพ้นจากทุกข์ก็อยากจะเจอกับพระพุทธเจ้า
ครับ
เจอ ธรรมะของพระพุทธเจ้า
ครับ
ได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุมรรคผล
ครับ ครับ
พ้นไปจากทุกข์ทั้งปวง
ครับ
นะก็ปรารถนาอย่างนี้แหละ
เอ่อ
เรียกว่าปรารถนาไม่ผุดไม่เกิด
ครับ อาจารย์ครับ
นะ
ผม ผมเอ่อพูดเรื่องนี้ผม มีผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับ
อ่า
ตอนที่ผมเจอโยมพอใหม่ๆอาจารย์ ตอนนั้นเป็นฆราวาสตอนอายุสี่สิบต้นๆผม
อ๋อ อืม
ผมมีก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่ผมจะไปเข้าคอร์สอาจารย์ มีอยู่วันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาเนี่ย แล้วผมก็พูดกับตัวเองว่า เรายังอยู่ในเส้นทางของพุทธะอยู่หรือเปล่าเป็นความรู้สึกนะอาจารย์
เดี๋ยวที่เจอกายมพอตรงนี้เจอตอนเป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสครับอาจารย์
อ๋อก่อนบวชนี่นะ
โหนานอาจารย์เป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ผมไปเจอที่คอร์สยุวพุทธครับอาจารย์
อ๋อ
แล้วแล้วผมก็เล่าเล่าเรื่องนี้ให้โยมพอฟังว่าผมอะ ถามตัวเองว่าเราเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางนี้อยู่หรือเปล่า แล้วโยมพอก็ถามว่ายังอยู่หรือเปล่าเราบอกอยู่สิ ถ้าไม่อยู่จะมาปฏิบัติธรรมทำไมเรา เพียงแต่ว่ายังไม่ได้บวชเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
ผมก็บอกกับเขาแบบเนี้ย
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่ผมเกิดขึ้น ตอนที่ผมปฏิบัติธรรมนะอาจารย์ ไอ้ความรู้สึกเนี้ย ผมไม่รู้ว่าอาจารย์เป็นหรือเปล่าครับ
ผมเป็นมานานแล้ว
ก่อนบวชใช่ไหมครับ
ก่อนบวชเนี่ยผมแสวงหา
อาจารย์เป็นแบบผมเลยใช่ไหมครับว่า
แสวงหาสถานที่แสวงหากัลยาณมิตรแต่มันยังหาไม่เจอ
อ๋อ
สิบปี บวชมาแล้วสิบปี ถึงได้หาเจอนะฮะ
ผมใช้เวลาสามปีรวมเณรด้วย ถึงมาเจออาจารย์ ผมใช้เวลาเร็วกว่าอาจารย์
มันมัน มันไม่มีเหตุปัจจัยร่วมกับเขามา
ครับ
อย่างของอาจารย์แนบเนี่ยรู้สึกว่าจะตายมาสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
อ๋อ
แล้วผมมาเริ่มสนใจปฏิบัติสติปัฏฐานในสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
โอ้ไม่ทัน
ก็ก็ไม่เจอกัน
ไม่เจอกัน
แต่มาเจอกับอาจารย์ปานีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
แต่อาจารย์เจออาจารย์ปานีเนี่ย
ใช่มาเจอกับอาจารย์ปานีเนี่ยเนี่ยก็แสวงหาอยู่ แสวงหามานานแล้ว
โยมพออ่ะเขาเป็นแฟนคลับอาจารย์ เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเนี่ยไปสืบประวัติอาจารย์ย้อนหลังสามสิบปี ผมก็บอกโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกใช่เขาบอกว่า อาจารย์ปานีเนี่ยจะยกย่องพระที่เรียกเป็นอาจารย์เนี่ยจะมีอยู่สองสามรูปหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ ผมก็บอกว่าอ๋ออาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วแกบอกว่าจะให้แกเป็นอาจารย์แกหนีเลย
ใช่
<laughs> โยมพอก็หัวเราะใหญ่เลย
ดังนั้นสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ครับ
นะฮะถ้าอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกับท่านเก่งอ่ะท่านเก่งก็ทำหน้าที่อยู่
ครับ อ่า
ผมไม่เอา
ครับ
เจ้าวาดถ้าอยู่ก็เป็นเจ้าวาดอีกก็ไม่เอาเพราะว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดอยู่
ครับ
ไม่เอาเพราะนั้นไม่ชอบเป็น ชอบเป็นแบบ อิสระ จะวิเวกจะปฏิบัติอะไรก็สะดวกกว่าอิสระกว่าถ้าเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าสำนักไม่สะดวกไปไหนก็ไปไม่รอด อิสระไม่มีในที่คุมขัง
<laughs>
ถ้าเป็นเจ้าวาดมันถูกขัง
ใช่ครับอาจารย์
นะหรือว่าเป็นเจ้าสำนักก็ถูกขัง
เรื่อง ผม
นะ
ผมเคยพูดกับโยมนะครับ ว่าผมอะทิ้งเรือนทิ้งบ้านมาแล้ว จะให้ผมมานั่งเฝ้าวัดอีกเหรอ
เออไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ผมเคยพูดคำนี้นะอาจารย์
นะ ไม่ผมก็มีโยมที่เคยโยมป้านะ
ครับ
แกก็บวชตอนที่ผมบวชก็ไปอาศัยเขาบวชนั่นแหละเสร็จแล้วก็ไปเรียนบาลีไปอะไรก็กลับมาที่วัดแล้วก็เจอโยมป้าโยมป้าก็บอกบวชที่นี่มันต้องอยู่ที่นี่
อืม
ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ในใจอ่ะผมไม่ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้หรอกไม่ได้คิดว่าจะไปบวชอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
บวชที่ไหนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหมือนโยมหรอกอยู่บ้านไหนก็อยู่บ้านนั้น
ใช่
เป็นพระไม่ได้อยู่บ้านแบบนั้น
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ได้ถ้ามันสะดวกกับการปฏิบัติ
ครับ อาจารย์ครับ ไอหมาตัวนั้นตอนนี้มันไม่ มันไม่สนใจอาจารย์แล้วใช่ไหมครับ ผมดูวิดีโอ เอ้า มันไม่ไอ้นี่เลย
ไม่ไม่ไม่สนใจเมื่อก่อนมันจะรี่มาเลยไม่เห่า
ใช่ อ่า
นะ
มัน มันทำกับอาจารย์เหมือนกันที่มันทำกับผมแบบนั้นเลยอ่ะ
ใช่มันก็น่าจะเกิดจากเมตตา
ครับ
คุ้นเคย แล้วท่านเอเป็นไงพอถูกนวดแล้ว
โอ้ดีขึ้นครับอาจารย์
สะดวกขึ้น
สะดวกขึ้นครับ
เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัตินะนะ
ปฏิบัติธรรมโอ้ดี ดีมากเลยครับอาจารย์ เมื่อวานเนี้ย ผมเกิดสภาวะเกิดขึ้นจะเล่าให้อาจารย์ฟัง
อ๋อ
ผมก็ช่วงหลังเนี่ยผมนั่ง นั่ง เอ่อ พิจารณารูป พิจารณารูปก็คือนั่งแบบเหมือนทุกครั้งอะครับอาจารย์
เออมีความรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับ ครับแต่เมื่อวานเนี่ยอยู่ๆอะอาจารย์ มันเกิดนิมิตเกิดขึ้น
อ่า
ผมแต่มันทำให้ผมรู้ว่าไอ้ที่มันเกิดเนี่ย มันเป็นกำลังของสมาธิ
อ่าก็ให้รู้
มัน มันไม่ใช่วิปัสสนาอาจารย์ เพราะว่าตอนที่ผมนั่งสองครั้งแรกเนี่ยไม่มีปัญหาอาจารย์
อ่า อ่า
นั่งแล้วก็เดินพิจารณาไปพอครั้งที่สามเนี่ย ผมรู้ว่ามันน่าจะเป็นกำลังสมาธิที่ผมทำมาก่อนหน้านั้นนะ
อ่าอ่า
ทันทีที่ผมนั่งนะอาจารย์ปุ๊บ มันเกิดนิมิตขึ้นมาเลย
อ๋อ
แล้วเป็นภาพเลยอาจารย์
ภาพอะไรบ้างอ่ะ
เป็นภาพเห็นตัวเองเนี่ยกำลังนั่งพิจารณารูปอยู่ เห็นรูปอะ เห็นรูปนั่ง
อ๋อเห็นรูปนั่งตัวเอง
แต่ แต่มันเป็นภาพอาจารย์ มันไม่ใช่เป็นความรู้สึก
อ่าอ่า
พอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ผมรู้เลยว่า
อ่า
อืม นี่มันเป็นกำลังสมาธินี่
ใช
ผม
่
ผมก็เลยปล่อยเลยอาจารย์ ปล่อยโดยการแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วผมก็กลับมาที่
เออเออ
อ่า รู้ รู้ว่ารูปนั่ง
เออเออนั่นนะเปลี่ยนจากสมาธิตรงนั้น
พอกลับ เป็นสมถะทันทีเลยอาจารย์
เออเปลี่ยนจากสมถะภาวนาตรงนั้นเป็นวิปัสสนาตรงนั้นได้เลย
ครับพอเป็นพอเปลี่ยนปุ๊บอะ นิมิตหายไปเลยอาจารย์
เอออย่างนั้นแหละ
หายไปทันทีเลย
ตรงนี้ถ้าเป็นงั้นเพราะมันมันเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกมันก็หายไปแล้ว
แล้วหลังจาก ครับ ครับ เนี่ยดีนะ ผมอะมาคุยกับอาจารย์ก่อน ไม่งั้นนะผมหลงนะอาจารย์
<laughs>
ผมจะหลงนะ
ใช่ มันจะที่ผมเคยพูดว่าถ้าทำสมถะอย่างเดียว
ครับ
มันจะทำให้หลงเข้าใจผิดตรงนี้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเจริญวิปัสสนามันจะรู้ตรงนี้แล้วจะไม่หลง
ครับ ครับ แล้วมันชัดมากเลยอาจารย์ เพราะว่ามันเกิดนิมิตเนี่ย
เออ
เพราะว่าวิปัสสนามันเกิดนิมิตไม่ได้อาจารย์
เออใช่
มันคือความรู้สึกตัว แต่สมาธิเนี่ยมันเกิดนิมิต
เออ
ผมอะมานั่งคิดนะ
เออ
ถ้าผมไม่คุยกับอาจารย์เนี่ยผมจะหลง แล้วผมคิดว่าผมอะทำได้
อ่าใช่ ใช่ใช่
แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยอาจารย์
อ่าตรงนี้ได้เรียนรู้กับเขา
ครับ ผมก็เลย เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยครับอาจารย์
อ่าก็ดีละ
ครับ แล้ว
แล้วมันจะมันจะมาบ่อยขึ้นเพราะเราเคยทำเอาไว้
ครับ
นะฮะแต่เราเราไม่ไปทำเหมือนเมื่อก่อนมันนะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะไป
ครับ
ดิ่งไปก็มัน
ครับ ล แล้วผมจะยินดีด้วยนะอาจารย์โอ้โฮมันเกิดนิมิตได้อะ
อ่าจะยินดีพอใจเพลิดเพลินแต่ตอนนี้เรารู้ว่ามันไม่ใช่
ครับ
นะเป็นแค่เพียงนิมิต
ครับ
นะ แล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์ได้เปลี่ยนความรู้สึกได้
ครับ
จากสมถภาวนาเป็นวิปัสสนาภาวนาได้เลย
ครับ
นะ
คือ ผมอะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกได้ไงอาจารย์ มันก็เลยทำให้ผมรู้ว่า ไอ้ที่มันเห็นน่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่นะ
เออเออ
มันเป็น
นั่นน่ะ
สมถะนะ
นั่นน่ะใช่ให้
มันเป็นนิมิตนะ
อ่าให้รู้เท่านั้นแหละ
ครับ
แล้วเราพอเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกมันก็คลายแล้วหายอย่างนั้นนะจะเปลี่ยน
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวพอจิตมันสงบถ้าเราเคยทำแบบนั้นอีกเดี๋ยวมันก็มาอีก
ครับ ๆ
นะเพราะว่ามันได้ปัจจัยจาก ทั้งกายและใจที่สงบตรงนั้นนะ
ครับ
และนิมิตต่างๆนี่มันมาจากความสงบตรงนั้น
ครับ
เปลี่ยนย้ายได้ฮะอย่าไปปฏิเสธอย่าไปหาวิธีแก้อะไรกับเขารู้เท่านั้นเองเขาก็คลายแล้ว
ครับ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าผมจำคำที่อาจารย์พูดได้ครับ พอผมรู้ รู้ปุ๊บนี่ผมก็แค่ย้ายครับอาจารย์
ย้ายเปลี่ยนความรู้สึกใหม่
มาทำความรู้รู้สึกตัวใหม่ครับ แล้วก็นิมิตก็หายไปครับอาจารย์
ย้ายอารมณ์ ย้ายอารมณ์ย้ายทวาร
ครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้แต่ถ้านั่งแล้วมันไม่หายไม่คลายเปลี่ยนอารมณ์
ครับ ครับ ผมก็กะลุกเดินเลย
เปลี่ยนอารมณ์ได้สองกรณีหนึ่งขยับมือขยับเท้าเปลี่ยนลืมตาถ้าหลับตาอยู่
อ๋อครับ อ๋อ ครับๆๆ
เปลี่ยนอารมณ์ตรงนั้นก็นั่งอยู่เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนอารมณ์มาทางตา
ครับ
มาทางหู
อ๋อ ครับ
มาทางใจมารับรู้อารมณ์ตรงนั้นมันก็คลายแล้วเหมือนกัน
ครับ ๆ
แต่ถ้ายังไม่คลายไม่หายต้องเปลี่ยนลุกไปเดินไปเข้าห้องน้ำไปแก้ทุกข์ไปเดินอะไรต่างๆนั้น
อ๋อ
นะมันมีสองวิธี
อ๋อ
ถ้าหากว่ายังนั่งอยู่นะ
ครับ ๆๆ
แล้วลืมตาเปลี่ยนอารมณ์ให้เขา
ครับ ครับ
ขยับมือขยับเท้าเปลี่ยนจากนั่งท่าหนึ่งไปอีกท่าหนึ่งก็ได้
อ๋อ ให้เขารู้ตัว
นะ นะเปลี่ยนเปลี่ยนจากความรู้สึกแล้วนิมิตตัวนั้นมันก็จะคลายมันก็หายไปเองนะ
ครับ ๆ แต่ของผมคลายเร็วอาจารย์ พอรู้ตัวปุ๊บคลายเลย
อ่า อ่าถ้าคลายมันไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ ๆ ไม่เปลี่ยนครับ
เป็นเดินไปเดินอะไรอย่างนั้นไม่ต้องหรอกแต่ถ้ามันไม่คลายต้องต้องทำอะไรก็แล้วแต่ทางตาทางหูลืมตา
ครับ ครับ ครับๆครับ
มากระทบสัมผัส
อาจารย์ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เป็น เป็นเรื่องเล่าเฉย ๆ นะครับ
อ่า
พอดีเณรน่ะเป็นยังไงบ้าง กับ กับโยมที่วัดดอนตาดไฮ
อ๋อ
ปรากฏว่าโยมอะเขาถามผมเป็นคำถามเดียวกับที่ผมเคยถามอาจารย์ โยมก็ถามว่าเนี่ยเขาอะนั่งสมาธิแล้วจิตเขาฟุ้ง ฟุ้งซ่านมากเลย เขาก็ถามผมว่าจะแก้ยังไงดี ผมก็บอกว่า อ๋อ มันลงที่ใจ ผมก็เลยบอกให้เขาเนี่ยย้ายความรู้สึกเนี่ยจากใจเนี่ยมาที่อายตนะ
อืม
ที่เขาอะทางตาทางหูทางจมูก เพราะว่าโยมคนนี้อาจารย์เขาเรียนอภิธรรม
อ๋อ
เพราะงั้นตรงนี้เขาแน่นอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
ผมก็แนะนำเขาไปอ่ะเขาก็บอกว่าเขาจะลองทำดู ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าสมถะอย่างเดียวเนี่ย มันเกิดปัญญาไม่ได้ แล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยหลงในอารมณ์นั้น
เออ
ถ้าเขาไม่หลงในอารมณ์นั้นนะอาจารย์เขาไม่มาถามผมหรอก
เออ เอ๊ะแล้วโยมที่ว่านี่เขาปฏิบัติตรงนั้นเขาปฏิบัติกับใครล่ะ
เขาอ่าเขาปฏิบัตินั่งสมาธิเขาน่าจะเขาจะมีอาจารย์สอนสมาธิคือเขาจะใช้วิธีแบบโทรศัพท์เอาอะครับอาจารย์ส่งอารมณ์กันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เพราะที่ดอนตาดไฮก็ไม่มีใครสอนตรงนี้นี่นะ
ไม่มีครับ ใช่ใช่ครับตอนที่ผมอยู่อ่ะเขาจะมาถามผมบ่อยอาจารย์
อ๋อ
แต่พอผมออกมาแล้วเนี่ยพอดีผมโทรไปไงครับ
เออเขาชื่ออะไรรู้ไหม
โยมดวงครับอาจารย์
ดวง อาจจะผมอาจจะเคย ไปดอนตาดไฮ เห็นอาจจะรู้จักแต่ว่าชื่อบางทีจำไม่ได้
ครับเขาเป็นแม่ครัวอยู่ที่นั่นอาจารย์เขา
อ๋อแม่ครัวเคยไปคุยอยู่
ครับอยู่อยู่นานแล้วครับอาจารย์แล้วก็เรียนเรียนมาเยอะแล้วก็นั่งสมาธิมา
เออ เออ แต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ศรัทธา พูดถึงเขาไม่ศรัทธานะเจอกันเขาก็ไม่สนใจหรอก
ครับ
ถ้าเขาศรัทธาเขาสนใจแล้วถึงจะมาสอบถาม
ครับ ครับ
นะ
พอดีผมอะได้การที่อาจารย์แหละแก้ให้ผม
อ่า อ่านั่นน่ะได้ช่วยคนอื่นได้ตรงนี้ฮะ
แล้วผมมาทำ ครับ ผมก็โทรมาปุ๊บโอ้โหเป็นเหมือนเราเลยผมก็เลยรีบบอกเลย
<laughs> นั่นน่ะจะแก้แก้แก้ถูกจุดนะแล้วก็จะคลาย
ครับ ครับ
ดังนั้นนะฮะ
นี่ขนาดผมพูดเรื่องนี้นะอาจารย์ภาพยังไม่ปรากฏเลยนะ
อ่าต้องมันมันมาก็รู้ไงแบบเราไม่ปฏิเสธเขาไม่หาวิธีแก้เขามาก็รู้เขาไม่มาก็รู้ฉะนั้นแหละ
อ่า ครับ
มันก็ค่อยๆคลายไป
ครับแต่ว่าผมผมคุยกับอาจารย์เนี่ยขนาดผมนั่งนั่งด้วยนะปกติเนี่ยเวลาคุยเนี่ยภาพมันจะปรากฏแต่นี่ตอนนี้ภาพไม่ปรากฏเลยมันเหมือนกับว่าแค่มันรู้อะแล้วมันก็วางเลย
นะฮะ อ่าอ่า แต่ อ่าแค่นั้นแหละแม้นิมิตกำกันก็ไม่ปรากฏ
ครับ ครับไม่ปรากฏครับตอนนี้
นะฮะ ที่ปรากฏเพราะเราไปนั่งสมาธิจิตมันรวมตัวมันเข้าถ้ำตรงนั้น
ครับ ครับ
เราก็อย่าไปทำอย่างนั้นเพราะปัจจัยมันอยู่ตรงนั้นอย่าไปให้ปัจจัยเขา
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็สมาธิที่มีแบบวิปัสสนาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแค่เนี้ยพอแต่ถ้าเลยจากตรงนี้ไปมันเลยพอดี
ครับ ครับ โอ้อาจารย์มันมันเห็นอะไรไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิมันรวมหนึ่งเดียวที่เดียวในใจอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ทางตาทางหูก็มาฉันก็ไม่สนใจกับแกฉันจะเอาเฉพาะที่เดียว
ครับ
เนี่ยก็ให้รู้ฉะนั้นก็ย้ายอารมณ์ย้ายความรู้สึกออกมา
ครับ
ก็มาเรียนรู้กับธรรมชาติธรรมดาอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วขณะที่กำลังรู้อ่ะความรู้สึกตัวตรงนั้นมีความเพียรสติสัมปชัญญะแล้ว เอาแค่เนี้ยพอ
ครับ
ขณิกะสมาธิแค่เนี้ยพอ
ครับ
ไม่ต้องไปเอาอะไรให้มันมากดิ่งเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
ตรงนั้นนะแล้วพอมันดิ่งเข้าถ้ำ มีนิมิตแล้วเนี่ยมัน ปรับปรุงมันแก้ไขอะไรไม่ได้
แก้ยากอาจารย์
ใช่
ถ้า
มันไม่เอาอย่างอื่นแล้วอ่ะ
ครับ ถ้า
ต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้เขาเปลี่ยนทวารเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ แล้วก็จะเรียนรู้กับธรรมชาติตรงนี้เลยนะ
ครับ ถ้าผมไม่คุยกับอาจารย์นะเมื่อวานเนี่ยผมเห็นนิมิตเนี่ยโหผมน่าจะดิ่งนะอาจารย์
ถ้าหากว่าไม่ได้ เรียนรู้เรื่องวิปัสสนาตรงนี้มันก็จะเข้าถ้ำเหมือนเดิม
ครับ
แล้วจะมากกว่าเก่า
ฮะ
เพราะว่ามันเพลินกับนิมิต
ครับ
นะมันติดนิมิต
ครับ
นะ
ผมเลยอยากจะบอกกับโยมส้มว่าเขาเนี่ยทำให้การปฏิบัติผมมันสะดวกมากเลย
แต่ ตรงนี้เขาจะช่วยช่วยตรงนี้ได้เพราะว่ามันเกิดจากร่างกาย
ครับอาจารย์
แล้วก็จิตใจ
ครับ
แต่ของท่านเนี่ยร่างกายมันเป็นมานานแล้วไง
ครับ
ที่เป็นอะไรสโตรกตรงเนี้ย
ครับ
ผมยังงงๆว่าเอ๊ะทำไมท่านยังปฏิบัติตรงนี้แล้วเข้าใจได้เพราะว่าสมองนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของ คล้ายๆเป็นพลังงานของจิตใจ
ครับ
ถ้าสมองมันไม่ปกติธรรมดาเนี่ย มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามาแก้เรื่องสมองเรื่องร่างกายแล้วเนี่ยมันจะไปคล้ายๆกับสมดุลกันกับ
ครับ
จิตใจตรงนั้น
ครับ
แล้วมันจะเห็นอะไรแจ่มแจ้งชัดเจนอ่ะทั้งร่างกายและจิตใจมันไปด้วยกัน
ครับ ครับ
เนี่ยคล้ายๆกับมันเป็นปัจจัยร่วมกัน
ครับ
ร่วมกันของ ทั้งสมองร่างกาย
ครับ
แล้วก็จิตใจ
ที่ ที่ผมไม่เป็นไรนะก็เพราะว่าร่างกายภายนอกผมว่ามันแข็งแรงอาจารย์
แต่ว่า
แต่จริงๆแล้วมันไม่อาจารย์
มันไม่แข็งแรงหรอก
ครับ
มันเหมือนกับ บางอย่างอ่ะบางส่วนในร่างกายอ่ะมันไม่สมดุลกัน
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ไม่ balance กัน
ครับ โอ้โยมเขาเข้ามาคราวเนี้ยผมเห็นผลมากเลยอาจารย์
นะ อ่าใช่เพราะผมเคยเป็นอย่างเงี้ยมาสามสิบกว่าปีแล้วผมมีปัญหาเรื่องเหล่านี้
ฮะ ฮะ
มันแต่ถ้าหากว่าคลายตรงนี้ได้นะอย่างของท่านเอ
ครับ
ถ้าคลายสมองตรงนี้ได้ เพราะส่วนเนี้ยส่วนสมองเนี่ยมันเป็นส่วน พลังงาน
อ๋อครับ
นะฮะ มันเป็นพลังงานที่สำคัญส่วนหนึ่งเลยฮะ
ฮะ
ถ้าจิตใจเนี่ย เข้มแข็งอดทน
ครับ
แล้วก็พลังงานทางร่างกายสมองอ่ะ
ครับ
มันมันมันทำงานได้เต็มที่อ่ะ
ครับ
มันจะไปด้วยกันได้ดีมากนะฮะแล้วสมถวิปัสสนาเนี่ยไปได้ตลอดนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรักษาทั้งร่างกายและจิตใจตรงนี้
ครับ
ส่วนร่างกายก็ให้หมอรักษา
ครับ <chuckles> จิตใจก็
<laughs> ส่วนจิตใจเดี๋ยวผมช่วย
ให้อาจารย์เป็นคนรักษาครับสาธุครับอาจารย์
ก็ช่วยกัน
สาธุสาธุ
สาธุ จิตใจต้อง
ครับ คำ คำพูดของอาจารย์เนี่ยทำให้ผมได้ช่วยคนอื่นด้วย
ใช่มันช่วยคนอื่นได้ แล้วเหมือนกับผมอะเมื่อก่อนผมก็ทำอุตลุดอะทำมาเกือบสิบปี
ครับ
เสร็จแล้วก็มาช่วยคนนู้นคนนี้ได้แต่ก็ต้องช่วยเท่าที่ช่วยได้
ครับ
แต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องไม่เดือดร้อนกับเขานะฮะ
ครับ
อย่าเป็นทุกข์เพราะความหวังดี เช่นจะช่วยเขาให้หายโน่นนี่นั่นแล้วเขาก็ไม่สนใจไม่หายอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องปล่อยเขา
คือเขาไม่พยายามที่จะทำอย่างที่เราบอกเลย อันนี้เราก็ต้องปล่อยไปเลยใช่ไหมครับ
เออเขาไม่ทำก็ต้องปล่อยเขาพอเราช่วยเขาไม่ได้
อ๋อ
นั่นนั้นแล้วก็ไม่ทุกข์เพราะความหวังดี แต่ถ้าเราหวังดีอยากจะช่วยเขาให้หายแต่ทำไมไม่สนใจเลยทำไมไม่ปฏิบัติตามที่เราแนะนำเนี่ยเดือดร้อนแล้ว
อ๋อเดือดร้อนแล้วใช่ไหม
เดือดร้อนเนี่ยเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นทุกข์เพราะความหวังดี
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ช่วยไม่ได้ก็
ครับ
ถือว่าก็แค่นั้นแหละ
ครับ
เราก็ไม่เดือดร้อนกับเขา
อืมครับ
เพราะเราไม่ได้หวังอะไรไอ้ความผิดหวังก็ไม่มีไง มันต้องเรียนรู้ด้วยครับ
ไม่ ไม่อย่างนั้นเนี่ย
อันดับแรกคือต้อง เขาเรียกว่าศรัทธา
ฮะ
เหมือนกับตถาคตโพธิศรัทธาตรงนั้นนะฮะต้องเชื่อความตรัสรู้ของพระ ตถาคตเจ้าอันนั้นต้องมาก่อน แล้วก็มาเชื่อครูบาอาจารย์นะกัลยาณมิตร
ครับ
แล้วก็ไปสัมผัสกับตัวสภาวะตัวจริงได้นะแล้วตอนนี้ศรัทธามันต้องไปร่วมกับ ปัญญา
ครับ
ศรัทธาอย่างเดียวไม่มีปัญญาเนี่ยไม่ไปไม่รอดหรอก
ครับ
เขาเรียกศรัทธาญาณสัมปยุต ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ก็มันก็จะไปด้วยกันนะปัญญาตัวนี้ไม่ใช่ปัญญาธรรมดา นะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็ได้เนี่ยเนี่ยฌานสัมมาทิฏฐิ
ฮะ
วิปัสสนาสัมมาทิฏฐินะ
อาอาจารย์ครับผมว่าเรื่องผมเนี่ยอาจจะทำให้โยมต้มเนี่ยเขามีกำลังใจมากขึ้นนะอาจารย์
อ๋อใช่เขาก็อยากจะช่วยอยู่เพราะเขาก็สนใจเรื่องการปฏิบัติด้วย
เพราะว่า ครับ
ก็คล้ายๆก็มี ปัจจัยร่วมกันมา
ใช่
นะ
ผมมีความรู้สึกว่า
ถึงได้มาเจอกัน
ใช่ผมมีความรู้สึกว่าผมอะมีความรู้สึก
เออ
อ่าเมตตาในตัวเขาอะมากเลยอาจารย์ตัวผมอะ
เออ เหมือนกับเครือญาติ <laughs> อะไรเงี้ยเหมือนกับญาติสนิทมิตรสหาย ร่วมปฏิบัติธรรม